วันนี้ก็พามาดูรถคันเล็กมากนะครับ ลูกค้า ดูรถคันใหญ่นานแล้วครับ คันนี้เป็นรุ่น ยี่สิบสี่ แรงครับ สองสี่สี่ศูนย์ เอส นะครับ คันนี้เป็นรุ่น ยี่สิบสี่ แรงตัวสุดท้ายนะครับ สภาพสวยเลยนะครับ ลูกค้ามาพร้อมเครื่องตีใบอ้อยนะครับ เกษตรกรหรือลูกค้าท่านใดที่มองหา ยี่สิบสี่ แรงเข้าร่องอ้อยครับไปตีใบอ้อยนะครับ คันนี้ เป็นคันแนะนำเลยนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คุณลูกค้า สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เป็นขนาด ยี่สิบสี่ แรงครับ ยางสวย สี่ เส้นนะครับ ไมล์อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบห้า ชั่วโมงนะครับ ใช้งานไม่เยอะนะครับ ลูกค้า สองร้อยแปดสิบห้า ชั่วโมง เบาะไม่ขาดยางสวย สี่ เส้น เครื่องดีเกียร์ดีระบบปกตินะครับ พร้อมเครื่องตีใบอ้อยนะครับสำหรับคูโบต้าครับ เป็นยี่ห้อ ตาช้างนะครับ ของคูโบต้าตรงรุ่นเลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ปกติเครื่องตีใบอ้อยนะครับ ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เราแถมให้พร้อมตัวรถไปเลยนะครับ ในราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคานี้ตรวจเช็คให้ครับ ส่งฟรีนะครับ ส่งฟรีโอนฟรีนะครับ สองเจ็ด สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สำหรับท่านที่มองหา ยี่สิบสี่ แรงเข้าร่องอ้อยนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องซื้อเครื่องตีใบอ้อยเพิ่มเติมนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน แถมให้เลยนะครับ ศูนย์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม นะครับ <coughs> โอ้ยไอใหญ่เลยวันนี้อากาศเย็นนะครับ ที่จังหวัดเลยอากาศเย็น ก็ท่านใดสนใจก็โทรเข้ามานะครับ จบคลิปแค่นี้นะครับ พูด <laughs> น้อยๆต่อยหนักๆนะครับ ครับผมสวัสดีครับ